ต่างดาว เอเลี่ยน เกิดจากจินตนาการในนิยายวิทยาศาสตร์ที่ใช้เรียกสิ่งมีชีวิตนอกโลกที่อาศัยอยู่บนดาวดวงอื่น คำว่ามนุษย์ต่างดาว เขียนเป็นภาษาอังกฤษว่า เอ แอล ไอ อี เอ็น มีรากศัพท์จากภาษาละตินแปลว่าอื่นๆ ซึ่งมนุษย์ต่างดาวนั้นไม่จำเป็นต้องมีรูปร่างหน้าตาหรือลักษณะท่าทางเคลื่อนไหวคล้ายมนุษย์ จึงสามารถใช้คำว่าสิ่งมีชีวิตต่างดาว จากการศึกษาของนักวิทยาศาสตร์ในปัจจุบัน ยังไม่พบว่ามีมนุษย์ต่างดาวอาศัยอยู่บนดาวเคราะห์ต่างๆในระบบสุริยะจักรวาลนี้ แต่นักวิทยาศาสตร์บางกลุ่มยังคงมีความเชื่อว่าน่าจะมีโอกาสค้นพบมนุษย์ต่างดาวอาศัยอยู่บนดาวดวงใดๆในจักรวาลอื่นๆ โดยคาดว่ามนุษย์ต่างดาวนี้น่าจะมีระดับสติปัญญาที่ใกล้เคียงหรือฉลาดกว่ามนุษย์ สิ่งมีชีวิตนอกโลกถูกกำหนดให้เป็นชีวิตที่ไม่ได้เกิดจากโลก มันมักจะหมายถึงสิ่งมีชีวิตนอกโลก หรือเรียกว่ามนุษย์ต่างดาว คำจำกัดความอื่นๆของมนุษย์ต่างพิภพหรือมนุษย์ต่างดาว รูปแบบชีวิตเหล่านี้ตามสมมติฐานของชีวิตช่วงระยะเริ่มจากสิ่งมีชีวิตจำพวกแบคทีเรียขั้นพื้นฐาน เหมือนสิ่งมีชีวิตที่เรียบง่าย จนถึงขั้นที่มีความซับซ้อนมากขึ้นเกินกว่าสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่ามนุษย์ ความเป็นไปได้ว่ายังอาจจะมีไวรัสที่มีการดำรงชีวิตแบบสิ่งมีชีวิตนอกโลกได้รับการเสนอขึ้น การพัฒนาทดสอบสมมุติฐานชีวิตต่างดาว ที่เป็นที่รู้จักกันในนามของวิชาที่เรียกว่าชีววิทยานอกโลก หรือชีวดาราศาสตร์ แม้ว่าวิชาชีวดาราศาสตร์จะยังคงพิจารณาถึงชีวิตที่เกิดขึ้นที่เป็นขั้นพื้นฐานบนโลก ที่ใช้ในบริบททางดาราศาสตร์อยู่ก็ตาม นักวิทยาศาสตร์หลายคนคิดว่าชีวิตนอกโลกเป็นสิ่งที่มีความเป็นไปได้ แต่ยังไม่มีหลักฐานโดยตรงในการดำรงอยู่ของมัน นับตั้งแต่กลางศตวรรษที่ ยี่สิบ ได้มีการค้นหาอย่างต่อเนื่องสำหรับสัญญาณของชีวิตนอกโลก จากวิทยุที่ใช้ในการตรวจจับสัญญาณต่างดาวที่มีความเป็นไปได้ ไปจนถึงกล้องโทรทัศน์ที่ใช้ในการค้นหาดาวเคราะห์นอกระบบ ที่มีศักยภาพเพียงพอสำหรับเป็นสถานที่อาศัยสำหรับสภาพชีวิตที่อาจสามารถทำให้เกิดขึ้นได้ มันยังมีบทบาทที่สำคัญต่องานเขียนทางด้านเกี่ยวกับนิยายวิทยาศาสตร์อีกด้วย ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ผลงานทางด้านนิยายวิทยาศาสตร์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการมีส่วนร่วมของฮอลลีวูด ได้ช่วยเพิ่มทวีความสนใจให้มากขึ้น ประชาชนสนใจเกี่ยวกับความเป็นไปได้เกี่ยวกับชีวิตนอกโลก บางส่วนสนับสนุนให้ใช้วิธีการเชิงรุกสำหรับในความพยายาม และได้รับการติดต่อกับสิ่งมีชีวิตจากห้วงอวกาศ ในขณะที่บางส่วนยืนยันว่ามันก็อาจจะเป็นอันตรายต่อมนุษย์เราชาวโลก สิ่งมีชีวิตเอเลี่ยนเช่นแบคทีเรียได้รับการตั้งสมมติฐานขึ้นมาว่า จะมีอยู่ในระบบสุริยะและตลอดทั่วไปทั้งเอกภพ สมมติฐานนี้ขึ้นอยู่กับขนาดที่กว้างใหญ่ และกฎทางกายภาพที่สอดคล้องกันของเอกภพที่สังเกตได้ จากการแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับข้อสันนิษฐานในเรื่องนี้ทำโดยนักวิทยาศาสตร์ เช่น คาร์ล เซแกน และสตีเวน ฮอว์คิง ก็ได้มีความเห็นพ้องกันว่าไม่น่าที่จะเป็นไปได้สำหรับการที่จะไม่มีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ที่อื่นนอกเหนือจากโลก ข้อโต้แย้งนี้ได้ถูกรวบรวมอยู่ในหลักการพื้นฐานโคเปอร์นิคัส ที่ระบุว่าโลกไม่ได้ครอบครองตำแหน่งอยู่อย่างโดดเดี่ยวในจักรวาล และหลักความธรรมดาสามัญซึ่งถือว่าไม่มีอะไรพิเศษเกี่ยวกับชีวิตบนโลก คุณสมบัติทางเคมีของชีวิตอาจจะเพิ่งเริ่มเมื่อไม่นานมานี้ หลังจากที่เกิดบิ๊กแบงเมื่อประมาณ สิบสามจุดแปด พันล้านปีที่ผ่านมา ในช่วงยุคที่เริ่มมีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ เมื่อจักรวาลมีอายุได้เพียง สิบถึงสิบเจ็ด ล้านปี ชีวิตอาจจะปรากฏขึ้นมาได้อย่างเป็นอิสระในสถานที่หลายแห่งทั่วทั้งจักรวาล หรืออาจก่อตัวขึ้นได้อย่างไม่บ่อยครั้งนัก แล้วจึงได้แพร่กระจายออกไปในระหว่างดาวเคราะห์ที่มีความสามารถอยู่อาศัยได้ของดาวเคราะห์ คือสภาพที่เหมาะสมสำหรับสิ่งมีชีวิต อาศัยอยู่ได้ผ่านวิธีการแบบแพนสเปอร์เมีย ซึ่งมีวิธีการที่มาจากสมมุติฐานที่คล้ายๆกัน เป็นสมมุติฐานที่ว่าชีวิตที่มีอยู่ทั้งจักรวาลนั้น ถูกแพร่กระจัดกระจายอยู่ไปสู่ห้วงอวกาศและดาวเคราะห์ต่างๆ โดยอุกกาบาต ดาวเคราะห์น้อย ดาวหาง วัตถุทางดาราศาสตร์ขนาดเล็กกว่าดาวเคราะห์ ในกรณีใดๆ โมเลกุลของสารประกอบอินทรีย์ที่ซับซ้อน ที่จำเป็นสำหรับชีวิต อาจจะเกิดขึ้นในจานดาวเทียมก่อนเกิดของเม็ดฝุ่นคอสมิกที่ล้อมรอบดวงอาทิตย์ ก่อนที่จะมีการก่อตัวขึ้นของโลก โดยที่ได้มีการศึกษาโดยแบบจำลองทางคอมพิวเตอร์ ตามที่ได้อ้างอิงจากการศึกษาถึงสิ่งเหล่านี้ กระบวนการนี้ยังอาจเกิดขึ้นได้กับดาวฤกษ์ดวงอื่นๆ ที่มีดาวเคราะห์อยู่ในบริเวณโดยรอบ สถานที่แนะนำที่ชีวิตอาจจะได้มีการพัฒนาขึ้น ได้แก่ดาวเคราะห์เช่นดาวศุกร์ ดาวอังคาร ดวงจันทร์ยูโรปาของดาวพฤหัสบดี ดวงจันทร์ไททัน ในเดือนพฤษภาคมปี สองพันสิบเอ็ด นักวิทยาศาสตร์นาซารายงานว่า ดวงจันทร์เอนซาลาตัส เป็นดาวเคราะห์น้องใหม่ที่มีแนวโน้มที่น่าสนใจ มีสภาพที่เหมาะสมต่อการเป็นแหล่งที่เอื้ออิงอาศัยอยู่ได้ สำหรับการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิต ที่มีความเป็นไปได้มากที่สุดนอกเหนือจากโลกของเรา ในระบบสุริยะ เท่าที่เรารู้จักกันดีที่สุดในตอนนี้ ทีมนักดาราศาสตร์จากมหาวิทยาลัยแห่งชาติชิงฮวาของไต้หวัน ได้เสนอวิธีการใหม่ที่อาจช่วยให้พบร่องรอยของเอเลี่ยนที่มีอารยธรรมและเทคโนโลยีในระดับสูง ผ่านการมองหาโครงสร้างยักษ์ ไดสันสเฟียร์ ที่เอเลี่ยนอาจสร้างไว้รอบหลุมดำเพื่อเก็บเกี่ยวพลังงานมหาศาลไปใช้ พวกเขาตั้งสมมติฐานว่ามนุษย์ต่างดาวที่มีอารยธรรมและความก้าวหน้าของเทคโนโลยีระดับสูง น่าจะติดตั้งโครงสร้างยักษ์แบบ ไดสันสเฟียร์ รอบแหล่งพลังงานในจักรวาล โดยอารยธรรมต่างดาวที่อยู่ในระดับสูงมาก ก็อาจต้องการพลังงานมากกว่าที่ได้จากดาวฤกษ์ของตนเอง ทำให้หลุมดำเป็นเป้าหมายที่น่าสนใจในการค้นหาร่องรอยของเอเลี่ยน การที่หลุมดำปลดปล่อยพลังงานมหาศาลเป็นครั้งคราว ทั้งแสงสว่างความร้อน หลายล้านองศาเซลเซียส จากจานพอกพูนมวล รวมทั้งการปะทุไอพ่นเป็นลำไอออนความเร็วสูงเกือบเท่าแสง ทำให้มนุษย์สามารถค้นพบรังสีอินฟราเรดที่มีเอกลักษณ์พิเศษได้ หากเอเลี่ยนมาสร้างไดสันสเฟียร์เพื่อเก็บเกี่ยวและแปลงพลังงานจากหลุมดำไปใช้ได้จริง องค์การบริหารการบินและอวกาศแห่งชาตินาซากำลังขอความช่วยเหลือจากนักศาสนศาสตร์ ยี่สิบสี่ คน ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของความพยายามในการพิจารณาว่าศาสนาต่างๆทั่วโลกจะมีปฏิกิริยาอย่างไรเมื่อติดต่อกับมนุษย์ต่างดาว ที่ผ่านมาในภาพยนตร์มนุษย์ต่างดาวบุกโลก มักจะเล่นประเด็นศาสนากับความตื่นตะลึงที่ได้พบสิ่งมีชีวิตที่อยู่นอกการสร้างของพระเจ้า หรือบางครั้งจะให้ภาพว่า มนุษยชาติหันไปพึ่งพาศาสนามากขึ้น เพราะสิ้นหวังกับการถูกมนุษย์ต่างดาวรุกราน บางทีสถานการณ์จำลองแบบนี้อาจจะเกิดขึ้นจริงๆก็ได้ หากไม่มีการเตรียมพร้อมเอาไว้ก่อน หากมีข้อผิดพลาดประการใด ทางช่องขออภัยมาณที่นี้นะคะ ขอบคุณที่รับฟัง ขอให้มีความสุขในทุกๆวันค่ะ